ซุก <laughs> ใครอะโดนแกล้งแล้วหาหมอซุกกะมูดูก็ทำ เอ้ยดูก็ทำน่าสงสารโดนแกล้ง <laughs> เฮ้ยดูก็ทำก่อนหมอนอะอะ ดูท่าก่อนหมอนลูกสาวสิ เฮ้ยดู ดูก็กอดอะ น่ารักน่าชังอะถ่ายเก็บไว้ <laughs> เฮ้ยดูก็ทำ ดูก็ทำเดี๋ยวถ่ายแนวนอนน้องมูเนาะเอาค่อยๆเอียงค่อยๆเอียง ได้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  น่ารักน่าชังอะ ดู ดูเธอออกจะเซ็กซี่ <laughs> น้องมู เซ็กซี่อะมูเซ็กซี่อะ ดูสิ <laughs> แกล้งหน่อยเร็ว อืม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 นี่ เอ้ยดูก็ทำ อะเอาผ้าห่มไหม เอาผ้าห่มไหมจัว ผ้าห่มไหม ไม่เอา <laughs> โดนแกล้งไม่เอาเลยเหรอจัว จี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  เฮ้ยเขาจะนอนอย่ากวนเขาใช่ไหม อ้วน ไม่พอใจทำไมสันหางใหญ่เลย เฮ้ยดูทางเขานอน